ประมวลภาพกิจกรรมเดือนมกราคม เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2566 ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.เปี่ยมศักดิ์ เมนะเศวต นายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย และศาสตราจารย์ ดร.สุวัฒน์ ธัญรส อธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหาร เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ชั้น 1 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2566 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานพระวโรกาสให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปมทองมาลากุล ณ อยุธยา รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรองประธานมูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณวรีนารีรัตน์ เฝ้าถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิ และนำนิสิตนักศึกษาเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษา โครงการทุนเรียนดี มูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ โดย นางสาวจัฟฟาลาเตะ นักศึกษาสาขาการออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ได้เข้ารับพระราชทานทุนดังกล่าว ด้านวิชาการ เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขวัญฤทัยใจเปี่ยม รองอธิการบดี พร้อมด้วยดร.ละมุนเกยุรินทร์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมอธิการเครือข่ายมหาวิทยาลัยเหนือใต้ครั้งที่ 1 The First NSUNet President's Forum ภายใต้หัวข้อ Sustainable Networking for Better Future Together โดยในช่วงเช้าเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เครือข่ายมหาวิทยาลัยเหนือใต้ และในช่วงบ่ายเป็นการร่วมหารือทางด้านวิชาการ และทางด้านงานวิเทศสัมพันธ์ ณ ห้องประชุมคำบอกหลวง อาคาร M Square มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขวัญฤทัยใจเปี่ยม รองอธิการบดี เป็นผู้แทนในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการดำเนินกิจกรรมอาสามูลนิธินายช่างไทยใจอาสา ณ ห้องประชุมเกษมจาติกวณิช การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์โกสินทร์พัฒนมณี รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตตรัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร อาจารย์มทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง ต้อนรับคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน เพื่อติดตามดูงานในพื้นที่จังหวัดตรัง นำเสนอผลิตภัณฑ์ประจำตำบล U2T เพื่อสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล ตามปัญหาและความต้องการของชุมชน พร้อมทั้งการดำเนินโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากนั้นได้เดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรัง เพื่อติดตามการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำภายใต้ โครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ อนุรักษ์ ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายากจังหวัดตรัง ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2565 จากจังหวัดตรัง ณ มทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง ระหว่างวันที่ 23-24 มกราคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขวัญหทัยใจเปี่ยมรองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะประสงค์จันทร์ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ดร.ภานุมาศสุยบางดำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยรัตภูมิ อาจารย์ชูเกียรติชูสกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและวิจัย เดินทางร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขับเคลื่อนนำผู้สอนสู่ภาคอุตสาหกรรม ร่วมกับบริษัทสยามมิชลิน ในการพัฒนาความร่วมมือด้านกำลังคน และการวิจัยอุตสาหกรรม ระหว่างมทรล้านนา บริษัทมิชลินหาดใหญ่ทรศรีวิชัย เพื่อพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่ และคนในวัยทำงาน ไปสู่กำลังคนอุตสาหกรรม 4.0 และยังร่วมวางแนวทางการวิจัยร่วมอุดมศึกษาอื่น เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับการแปรรูปน้ำยางพารา สู่ยางผสมคุณภาพสูง ในงานยางล้อเฉพาะงาน โครงการวิจัยระบบการศึกษาไตรภาคี โดยใช้การเรียนรู้ที่ใช้งานเป็นฐาน ณ มทรล้านนา ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ ระหว่างวันที่ 14-15 ธันวาคม 2565 นักศึกษาสาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยรัตภูมิมทรศรีวิชัย เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาการทางการบัญชีและวัฒนธรรม International Accounting Acculturation Camp ร่วมกับ University Technology Mara Perlis Malaysia ณ UiTM Perlis Branch Malaysia เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 ศาสตราจารย์ ดร.สุวัฒน์ ธัญรส อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร เดินทางไปยังสาธารณรัฐสิงคโปร์ เพื่อเข้าพบคณะผู้บริหาร ณ นันยังโพลีเทคนิค สาธารณรัฐสิงคโปร์ เพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการ พร้อมทั้งหารือเพื่อ upskill พัฒนาศักยภาพทักษะของบุคลากร ในสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ณ นันยังโพลีเทคนิค สาธารณรัฐสิงคโปร์ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ คว้ารางวัล 17 รางวัล ในการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ 9 ราชมงคล ด้านต่างๆ อาทิ ทักษะด้านภาษาไทย ด้านการท่องเที่ยว การผสมเครื่องดื่ม ด้านภาษาต่างประเทศ ด้านการโรงแรม การแข่งขันประกวดจัดบอร์ดนิทรรศการ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 16-23 ธันวาคม 2565 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์ จังหวัดนครปฐม การส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษา เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ศาสตราจารย์ ดร.สุวัฒน์ ธัญรส อธิการบดี และคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาจาก 9 ราชมงคล ร่วมงานแถลงข่าวศรีวิชัยเกม การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 37 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องประชุมศรีวิศวะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ศรีวิชัย สงขลา